ครว่าออกนัสองแอบรักกันโดยที่พ่อแม่ไม่ทราบความรักของเด็กวัเสตรีสำเร็จผลหรือไม่กิจกมไมครับโกลาเม่้ไปแล้ครับ